สวัสดีครับวันนี้บรรยากาศยามเย็นๆเดี๋ยวน้าเล็กพามาชม นกอีกสักครั้งหนึ่งนะ นกที่บินกลับคอน คือ พามาดูครั้งก่อนมันบางทีมันมันใกล้มืดเกินไปนะแสงมันอาจจะไม่ชัด นกอาจจะมัวมัวนะแต่ตอนนี้น้าเล็กมาเร็วนะ เดี๋ยวดูบรรยากาศกัน เนี่ยบรรยากาศยามเย็นๆนกเริ่มทยอยกันกลับมาแล้วนะ ก็มีทั้งสีดำและสีขาว ก็เป็นนกกินปลากันทั้งนั้นแหละ ตัวใหญ่ฮะไม่ใช่ตัวเล็กนะเนี่ยมองไกลๆเห็นเล็กๆเงี้ย ตัวไม่ธรรมดานะ ขาววันนี้เราก็เรียกนกพวกนก ปากห่างนะ ตัวดำๆเราก็จะเรียกว่านกไอ้ กาน้ำนะ ตัวเหมือนกาเลยว่างั้นเถอะเนี่ย มากันเยอะเลย อันนี้เพิ่งเริ่มมานะเพิ่งเริ่มมา นี่นี่ นี่ฮะ อยู่บนนี้ก็เริ่ม ทยอยกัน ไปหาที่เกาะนะดูฮะ เริ่มทยอยบินมากันละ นี่ฮะ ยังจ๊อกแจ๊กจอแจกันอยู่นะ เกาะรวมกันก็สวยงามดีฮะทั้งมีทั้งสีดำสีขาว มาจากหลายทิศทางฮะ อ้าวโอ้โหมาจากฝั่งโน้นก็มีฮะ แต่ยังไม่ขึ้นเกาะนั่น ลง บนพื้นยังหากินต่อแล้วมั้งเนี่ย นี่ ก็ ดูแลสวยงามดีฮะ ทยอยกันมาเรื่อยๆฮะ ฝูงเล็กฝูงน้อย หรือมาตัวเดียวก็มีฮะนะ ส่วนมาทางนี้จะเป็นพวกนกเอี้ยงนะส่วนที่มาในน้ำเนี่ยไม่ใช่นกฮะเป็นพี่เฮ่ฮะ เนี่ยก็ เลาะ ริมตลิ่งมาเรื่อยๆนะ มีเยอะฮะมีเยอะ นี่ บรรยากาศสวยงามฮะ ก็โหล่อนมาเลยโหวาบลง เนี่ยโหนี่นี่มาฝูงใหญ่เลย สวยงามมากดูฮะ เนี่ยชุดนี้ อือดูฮะ มากันเยอะเลยเป็นร้อยเลยฮะนี่ นี่ฮะ สวยงามมากๆเลย นี่แหละฮะไฮไลท์เลยฮะ แบบนี้ สุดยอด ก็ทยอยกันมาเรื่อยๆฮะนะ เนี่ย ตามฝูงไม่ทัน อ่ะมาอีกชุดเนี่ยโหยน่ารักเลยชุดนี้ ประมาณเจ็ดแปดตัว ดูฮะมาชุดนี้ก็น่ารักเหมือนกันฮะเนี่ย โอ้โห นี่ทยอยกันเข้า คอนฮะเกาะคอน สวยงามฮะเนี่ยมองไปก็เหมือนดอกไม้เลยฮะสำหรับ ต้นไม้เนี่ย เนี่ยสวยงามจริงฮะ อ่ะมากันอีกฮะมากันอีกชุดไหลกันมาเรื่อยๆ เนี่ย ทยอยกันมา อ่ะก็ ค่ำพอสมควรแล้วฮะแสงก็อาจจะไม่ค่อยชัดเจนนะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตใน Channel สวัสดีครับ